งานมอเตอร์โชว์โคราชครับที่เดอะมอลล์นครราชสีมา รถไฟฟ้าครับรถไฟฟ้าถูกๆคันละไม่กี่หมื่นบาทนะครับรถไฟฟ้า นะครับ สวยๆสามล้อก็มีนะจ๊ะ สามล้อราคาเท่าไหร่นะครับ สามล้อ น้ำหนักได้สามกิโล วิ่งพันสามพันวัตต์ ความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโคราช อี วี ไบค์ ติดต่อได้ตามนี้นะครับ ล้อใหญ่นะครับล้อใหญ่นะ สามล้อกระบะ สำหรับแม่ค้าเล็กๆช่องเล็กๆครับ งานมอเตอร์โชว์นครราชสีมา เอช อี วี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  นะครับมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ท่านที่ชื่นชอบเป็น เอฟ ซี ด้านมอเตอร์ไซค์ หมดแล้วหมดของจริงนะครับมีแค่โชว์นะครับรถไฟฟ้า ราคาหลักหมื่นนะครับ มาดูรถยนต์ไฟฟ้ามาดูรถยนต์รุ่นใหม่ๆเที่ยวนี้เบนซ์ขึ้นด้วยครับเที่ยวนี้เบนซ์มาด้วยนะครับ
แอล อี ดี ด้วยเช่นกันแล้วก็ที่สำคัญค่ะสำหรับในส่วนของคันนี้มาด้วยค่ะกับพละกำลังแรงม้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแรงม้าผสมผสานกับการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างลงตัวค่ะรองรับพลังงานเชื้อเพลิงเบนซินนะคะแล้วก็ที่สำคัญสำหรับคันนี้ใครที่ชื่นชอบค่ะสำหรับการขับขี่ทั้งทางใกล้และทางไกลที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมและพร้อมด้วยค่ะประสิทธิภาพนะคะสำหรับในส่วนของระบบความปลอดภัยที่ใส่ให้กับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นส่วนของ
เที่ยวนี้เบนซ์มานะครับ เบนซ์มาด้วยนะครับ เบนซ์มาด้วยนะครับเบนซ์มาด้วย จิตี้เทอร์โบ จิตี้เทอร์โบ ฮอนด้า
Toyota Safety Sense แล้วก็ที่สำคัญค่ะมีทั้งระบบป้องกันค่ะล้อล็อกอัตโนมัติระบบค่ะที่ช่วยในเรื่องของการ ขับขี่ของคุณนะคะให้สนุกสนานมากขึ้นรวมไปถึงกับนะคะเสถียรภาพการทรงตัวต่างๆในวันนี้นะคะมาพร้อมกับในเรื่องของ
ขี่อบอุ่นให้สนุกสนานมากขึ้น
warranty ในตัวแบตเตอรี่ให้กับทุกท่านด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะคะส่วนของ Yaris Cross คันนี้มาในราคาอยู่เพียงเพียงแค่แปดแสนกว่าบาทเท่านั้นค่ะ
ร้าน
ใช่แล้วครับในส่วนของ
แทง
Yaris Cross นะครับเรามาดูในส่วนของชุดแต่งกันบ้างครับ
แทงแทง ล้านกว่านะครับแทง
ชุดแต่งนะครับมีคาดเอวพร้อมข้อกันชนไม้
แทงล้านกว่า
คอสอง พร้อมที่ประตูสีดำเงาสติ๊กเกอร์ด้านข้างสัญลักษณ์สีขาวของทั้งด้านหน้าและด้านหลังล้ออลอยขนาด
อันนี้ล้านสองนะเนี่ย
สิบแปด นิ้ว two-tone ลาย
อันนี้ล้านสองนะครับ
มูลค่าชุดแต่งกว่า สี่หมื่นหกร้อย บาทเลยทีเดียวครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่ชื่นชอบค่ะสำหรับในส่วนของการประหยัดน้ำมันแล้วก็มีในเรื่องของพลังงานทางเลือกวันนี้แนะนำด้วยค่ะพากันมาอีกหนึ่งรุ่นนะคะกับ
รับไหม รับไหมครับ
Toyota Hilux Revo เราจะได้เนี้นั้นค่ะมาในเรื่องราวของรุ่นที่มาในส่วนของ สี่ ประตู ห้าที่นั่ง Double Cab ค่ะ Prelander สองจุดสี่ ลิตร แล้วก็มาด้วยกับในเรื่องของค่ะพละกำลังแรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าส่งพละกำลังแรงบิดเป็นรอบกว้าง
บี เอ็มดับเบิลยู
หรือสี่พันสี่ร้อยรอบต่อนาทีค่ะให้เสียงดังเป็นมิตร
Ford นะครับ อันนี้ บี วาย ดี
ยูโรไฟสำหรับไฟหน้าค่ะมาในรูปแบบของ แอล อี ดี ที่สำคัญค่ะบริเวณด้านในของห้องผู้โดยสารดูดซับแรงสั่นสะเทือนกับระบบ Super Flex Suspension และที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบรรทุกหนักและบรรทุกเบา เรามีในเรื่องของระบบทั้งแดดและรถสี่ที่ออกแบบมาใหม่กว้างและใหญ่มากยิ่งขึ้นค่ะ เหมาะทุกสถานการณ์และที่สำคัญค่ะสำหรับคันนี้มาด้วยกับชุดแต่งสี่หางประกอบ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่เบาะหรือจะเป็นในส่วนของชุดแต่งค่ะ และไฟหน้ามาด้วยไฟสีน้ำผึ้งสลับสีกับตัวรถเพิ่มความโดดเด่นมากกว่าเคยค่ะ
ครับผมมาดูส่วนของชุดแต่งกันบ้างครับ ชุดแต่งไฟหน้าสีดำของ ล้อกันไฟฟ้าในรูปแบบของสีดำครับมาพวงมาลัยสีดำของดูพวงมาลัยสีดำของข้อของ และที่สำคัญประตูนะครับในความเร็วโตโยต้าสีดำ มีเอกลักษณ์ในรูปแบบเกียร์ถอยพวงมาลัยอิสระสีดำพร้อมด้วยเบาะหนังรถสีดำของคู่ใจ มูลค่าตั้งแต่กว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยบาทเลยทีเดียวครับผม
เรียกได้ว่านะคะในหลากหลายรุ่นค่ะที่วันนี้นะคะได้ยกในเรื่องของ
ที่
choice ที่ใช่มาให้กับทุกท่านแล้ว มากับอีกหนึ่งรุ่นค่ะกับ Toyota Fortuner จัดแสดงอยู่ในงานกับรุ่น Leader สองจุดสี่ ลิตรค่ะ ไฟหน้ามาในรูปแบบของ Projector ไฟ แอล อี ดี ออกแบบชุดตัดอัตโนมัติพร้อมพวงมาลัยตัดหมอกและที่สำคัญค่ะสำหรับในส่วนของตอนท้ายของห้องผู้โดยสาร มีทั้งในรูปแบบของระบบ Entertainment แล้วก็มาด้วย
งานมอเตอร์โชว์
คอนโซลค่ะ
เดอะมอลล์โคราชครับ
นะคะแสดงอยู่ในงานในปีของเราวันนี้มาด้วยค่ะ
ชั้นสาม เอ็ม ซี ซี Hall
ให้กับทุกท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นส่วนของหน้าจอ Navigator System ที่รองรับทั้งระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้อย่างลงตัว และที่สำคัญสำหรับบริเวณด้านล่างของผู้ขับขี่ค่ะ มาด้วยกับระบบ Cruise Control เพิ่มเติมในเรื่องของค่ะอัตราความเร็วคงที่ลดอัตราการเร่งในการขับขี่ทั้งทางใกล้และทางไกลค่ะ เครื่องปรับอากาศมาในรูปแบบของ Dual Zone ค่ะ ปรับแยกสำหรับทางซ้ายและขวา ส่วนทางด้านของห้องผู้โดยสารมาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศด้วยเช่นเดียวกัน ตอนท้ายของห้องผู้โดยสารค่ะ สามารถเก็บสัมภาระไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพับเบาะของคนที่เบาะที่หรือจะเป็นในเรื่องของระบบ Toyota Safety Sense ค่ะ สามารถที่จะไฟฟ้าส่วนบุคคลให้กับทุกท่านได้เลือกใช้สำหรับความสะดวกสบายสูงสุด สำหรับส่วนของ Toyota
งั้นเหลือเท่าไหร่
ลดแล้วเหลือ เจ็ดห้าเก้าครับ
เจ็ดห้าเก้า
จากเก้าห้าเก้าใช่ครับ
เจ็ดห้าเก้า
ใช่ครับลดส่วนลดสองแสนนะครับ
เจ็ดห้าเก้าอันนั้นหกเก้าเก้า
ใช่ครับนั้นจากหนึ่งล้านสองหมื่นสามเหลือหกเก้าเก้าครับ
นั่นเลย
ใช่ครับ
หกเก้าเก้า วิ่งได้เท่ากันไหม
วิ่งได้ประมาณกันครับเฉลี่ยแล้วก็ประมาณเท่าๆกันสามร้อยแปดสิบ
ประมาณกันนั่นเลย สามร้อยกว่า เจ็ดกว่าก็หกกว่าเกินกันนิดเดียว แต่นี่แต่แต่นี่
ขออนุญาตฝาก
แต่นี่มันจะ body ใหญ่กว่านี้
ใช่ครับมันทำเป็นรถแวนครับผม
สุ อ๋อของวัดเจดีย์ทองอยู่ไหนอ่ะไปเห็นอันหรือเปล่า
ฝาลงไปเจอปั๊มเบอร์โทรแล้วก็ติดปั๊มเบอร์โทรเลยครับ
อ๋อ
เนี่ยเส้นเนี้ยครับ
อ๋อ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 
ที่เป็นภาพเลยครับ
เส้นตลาด
ใช่ครับ
หัวรถไฟนี่
นี่เนี่ยตรง
อ่าเรารู้รู้รู้เขาเรียกไอ้ดอกไอ้
มิตรภาพเนี่ยนะครับ ปั๊มเบอร์โทรเนี่ยครับ
เขาเรียกบ้านไอ้นี่แหละ
เนี่ยก็อยากจะโม้เนี่ยครับ
เรียกได้ว่านะคะทั้งสีรุ่งสีและสีสายค่ะหรือ
อ๋อ
ที่ นะคะที่จะโชว์ทั่วเรือค่ะที่เราไม่ได้นำมาจัดแสดงนะคะสามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับที่
เจล่าเจล่า
ใช่แล้วครับสาขาแรกครับสาขามหาวิทยาลัย
หกกว่าเจ็ดกว่า
สาขาที่สองครับสาขาบายพาสสวนหลวงก็สำเร็จ
หกกว่าเจ็ดกว่า
สาขาที่สามสาขาโคกบวชสาขาที่สี่สาขาช่องทางสาขาที่ห้าสาขาคอนบุรีสาขาที่หกสาขาด่านขุนทดและสาขาที่เจ็ดคือสาขาที่ใหม่ครับผม
ใช่ค่ะฝากใช้บริการได้ที่สาขานั้นนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวส่งบรรยากาศดีๆให้ที่คุณสาการนะคะได้ดูแลพื้นที่กันต่อนะคะโตโยต้าโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดเพราะว่าคุณด้วยใจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รถ มีเยอะแยะมากมายเลยครับมาดูกันครับมอเตอร์โชว์ รถไฟฟ้าก็ยังไม่เข้ามาเยอะตามแผนที่ จะนำเข้า นี่มาดูยี่ห้อใหม่นี่ ชอบตัวนี้ครับชอบตัวนี้ครับ ยังไงก็ชอบตัวนี้ครับ เป็นล้านกว่ามั้ง ชอบตัวนี้ครับเนี่ย ชอบตัวนี้เลยครับชอบตัวนี้เลยครับชอบตัวนี้เลยครับ มันสะใจดีแล้วครับ ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับภูมิฐานเลย บึกบึน
เอ็ม บี พี Outboard of House ขอนำท่านเข้าสู่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สามสิบสี่ ภายในงานท่านจะได้พบกับรถยนต์ Mercedes-Benz มากมายหลากหลายรุ่น อาทิเช่น ซี สามห้าศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Dynamic อีกขั้นของเทคโนโลยี Plug-in Hybrid Generation ใหม่ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง ยี่สิบ นาที สามารถขับเคลื่อนได้ไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง พร้อมเทคโนโลยีมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในการใช้งานโหมดไฟฟ้าล้วน ที่ช่วยประมวลผลให้รถยนต์สามารถใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เพิ่มความสะดวกฉลาดและมั่นใจตลอดการขับขี่
สวยๆทั้งนั้นเลยครับมอเตอร์โชว์โคราชที่เดอะมอลล์ชั้นสามเอ็มซีซี Hall นครราชสีมา
ด้วยช่วงล่างสำหรับล้อด้านหลังแบบถุงลมเพื่อให้คุณ